อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลปีศาจแดงทุกท่านนะครับ กับข่าวรอบเย็นประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนสำหรับข่าวแรกครับเป็นเรื่องของดอนนี่ ฟันเดอร์เบกนะครับ โดยหลายฝ่ายครับมองว่าการที่สกอตต์แม็กโทมิเนมีอาการป่วย จนพลาดลงสนามให้กับทีมชาติสกอตแลนด์ 2 เกมติดต่อกันในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ทั้งเกมที่สกอตแลนด์บุกไปชนะมอลโดวา 2-0 แล้วก็เกมที่เปิดบ้านเอาชนะเดนมาร์ก 2-0 ครับ ประจวบกับที่อีกหนึ่งกองกลางอย่างพอล ป็อกบามีอาการบาดเจ็บเช่นกัน และต้องพักยาวมากกว่า 2 เดือนครึ่ง ซึ่งด้วย 2 เหตุผลดังกล่าวนี้ครับทำให้แฟนบอลปีศาจแดงหลายคนคาดหวังว่าโอเลกุน่าโซชาจะมอบโอกาสให้กับดอนนี่ ฟันเดอร์เบกลงสนามบ้าง และแน่นอนครับสำหรับเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่แฟนบอลแมนยูไนเต็ดในเมืองไทยนะครับที่อยากจะเห็นโอเลกุน่าโซชาส่งดอนนี่ ฟันเดอร์เบกลงสนาม แฟนบอลเมืองนอกก็ไม่ต่างจากที่ไทยครับ เพราะว่าพวกเขาแต่ละคนก็มั่นใจว่าดอนนี่มีคุณภาพดีกว่ากองกลางของแมนยูไนเต็ดหลายคน แต่ทว่าโอเลกุน่าโซชาแค่ยังไม่ให้โอกาสอย่างจริงจัง ซึ่งด้วยเหตุผลข้างต้นครับที่2มิดฟิลด์ตัวกลางของทีมยังไม่พร้อมจะลงสนาม เพราะว่าในรายของสกอตต์แม็กโทมิเน่ก็ยังไม่รู้ว่าจะฟิตพอลงสนามหรือไม่ ในส่วนของป็อกบาก็กลับมาลงสนามได้ก็ปีหน้าเลยครับ ดังนั้นเกมพรีเมียร์ลีกที่แมนยูไนเต็ดจะต้องบุกเยือนวัตฟอร์ดวันเสาร์นี้ครับ หากว่าดอนนี่ ฟันเดอร์เบกยังไม่ได้รับโอกาสจากโอเลกุน่าโซชาอีก ก็คงไม่ต้องมาอธิบายกันเยอะแล้วครับว่าทำไมตัวดอนนี่ ฟันเดอร์เบกถึงอยากจะย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดในช่วงตลาดมกราคมนี้เลยครับ เรายังอยู่ในข่าวของดอนนี่ ฟันเดอร์เบกนะครับ วันนี้มีรายงานจากเดลิเมลครับได้ออกมาระบุว่านอกเหนือจากยูเวนตุส เอเวอร์ตัน และก็นิวคาสเซิลที่สนใจจะยืมตัวดอนนี่ ฟันเดอร์เบกไปร่วมทัพในช่วงตลาดมกราคมนี้ครับ ก็มีรายงานเพิ่มเติมว่าวูฟแฮมตันอีกหนึ่งทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็สนใจจะยืมตัวดอนนี่ ฟันเดอร์เบกไปร่วมทัพเช่นกัน ตลอดช่วงที่เหลือของซีซั่น ซึ่งเหตุผลที่ทางวูฟแฮมตันอยากจะยืมตัวมิดฟิลด์รายนี้ก็เพราะว่าอยากจะเค้นศักยภาพในตัวของดอนนี่ ฟันเดอร์เบกออกมาให้เต็มที่อีกครั้ง และมั่นใจว่าพวกเขาจะทำได้ในแบบเดียวกับที่เวสต์แฮมเคยยืมตัวเจสซี่ลินการ์ดไปร่วมทัพเมื่อซีซั่นก่อน และทำให้ลินการ์ดกลับมามีความมั่นใจอีกครั้งนั่นเองครับ สำหรับตอนนี้นะครับดอนนี่ ฟันเดอร์เบกก็เข้ามาร่วมซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่ไม่ติดทีมชาติ อย่างเช่นเจสซี่ลินการ์ด เนมันยามาติช อองโตนี่มาซิยาน มาคัสแรดฟอร์ด และก็รวมไปถึงเมสันกรีนวูดที่ศูนย์ฝึกแคริงตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งเจ้าตัวก็แอบหวังว่าโอเลกุน่าโซชาจะมอบโอกาสให้เขาลงสนามบ้างครับ หลังจากที่แดนกลางของทีมน่ะจะขาดทั้งพอล ป็อกบา สกอตต์แม็กโทมิเนและก็อาจจะรวมถึงเฟร็ดที่ยังอยู่ในแคมป์ทีมชาติบราซิล ลงทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้อยู่เลยครับ เรามาต่อที่เรื่องของเจดอนซานโชนะครับซึ่งมีการระบุจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อท้องถิ่นว่าเกมวันเสาร์นี้กับวัตฟอร์ดเจดอนซานโชอาจจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทัพปีศาจแดงครับ เกมพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้ครับแมนยูไนเต็ดมีคิวบุกเยือนวัตฟอร์ดเวลา 4 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับโดยเกมนี้แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ค่อนข้างมั่นใจว่าโอเล่กุนนาร์โซชาจะกลับมาใช้แผน 4-2-3-1 อีกครั้งครับในการบุกเยือนแตนอาละวาดวัตฟอร์ดซึ่งเหตุผลในด้านเกมรับนะครับโอเล่กุนนาร์โซชาค่อนข้างไว้ใจในตัวของแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็วิกตอร์ลินเดเลิฟให้ลงสนามคู่กันมากกว่าที่จะกลับมาใช้แผนกองหลัง 3 คนในช่วงที่ราฟาเอล วารานยังคงบาดเจ็บอยู่ครับ ซึ่งถ้าเป็นไปตามนี้แมนยูไนเต็ดก็จะกลับมาใช้แผน 4-2-3-1 อีกครั้งครับนั่นจึงทำให้พื้นที่ในเกมรุกจะมีตัวเลือกมากขึ้น และเกมกับวัตฟอร์ดเสาร์นี้นะครับก็ยังมีความหมายอีกอย่างก็คือเจดอนซานโชจะได้กลับไปยังสโมสรแรกของเจ้าตัวที่เคยค้าแข่งมาตั้งแต่ระบบเยาวชนเลยครับก่อนจะย้ายไปยังแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนอายุ 14 ปี แถมปิดท้ายนะครับทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ก็ระบุไว้ว่าบอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ดเองก็ค่อนข้างจะกดดันโอเลกุน่าโซชามาด้วยครับว่าให้ส่งผู้เล่นที่มีคุณภาพของทีมลงสนามให้บ่อยที่สุดโดยเฉพาะในรายของเจดอนซานโชครับที่ทีมไปพยายามคว้าตัวมาจากดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัวสูงถึง 73 ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ว่านับตั้งแต่ย้ายเข้ามาร่วมทีมโซชากลับส่งซานโชลงสนามครบ 90 นาทีเต็มแค่ 1 เกมเท่านั้นครับแถมในช่วง 5 เกมหลังสุดก็เป็นตัวสำรองถึง 3 เกมและอีก 2 เกมไม่ได้ลงสนามจนซานโชนั้นหลุดจากทีมชาติอังกฤษไปแล้วด้วยครับ เรามาที่ข่าวต่อไปเลยครับกับความเห็นของแอนดี้โคลอดีตกองหน้าของทัพปีศาจแดงยุคทริปเปิลแชมป์นะครับที่ได้ออกมาปกป้องโอเลกุน่าโซชาว่าแฟนบอลแมนยูเต็ดควรจะอดทนและมอบเวลาให้กับโอเลกุน่าโซชาอีกสักหน่อยในการสร้างทีมกลับมาลุ้นแชมป์ครับซึ่งแอนดี้โคว่ายังไงบ้างเรามาฟังกันครับผมผิดหวังที่โอเลกุน่าโซชาโดนทั้งแฟนบอลและก็บรรดานักวิจารณ์ด่าเช้าเย็นแบบนี้นะ ผมไม่คิดว่าจะมีผู้จัดการทีมคนไหนควรโดนวิจารณ์อย่างเผ็ดร้อนอะไรขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นที่แมนยูไนเต็ดหรือว่าสโมสรไหนก็ตาม ผมมั่นใจว่าโอเล่กำลังพยายามอย่างหนักและทำงานสุดความสามารถเขาพยายามเหมือนกับทุกคนที่พยายามมาก่อนหน้านี้แหละไม่ว่าเขาจะเป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมของผมหรือเปล่าหรือเป็นคนที่ผมไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยแต่ผมก็คงไม่ชอบการที่มีคนมาพูดถึงเขาอะไรทำนองนี้ เราทุกคนล้วนต้องการให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับไปที่เคยอยู่อีกครั้งแต่มันก็ต้องใช้เวลาแหละเราสามารถพูดได้ว่าแล้วต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ล่ะแต่ก็อย่าลืมว่าผู้จัดการทีมฝีมือดีคนก่อนๆหน้าก็เคยล้มเหลวมาแล้วกับที่นี่ดังนั้นคำวิจารณ์ที่มีต่อโอเล่กุนนาร์โซชาผมมองว่ามันร้ายแรงจนเกินไปการคุมทีมสโมสรใหญ่ที่สุดในโลกอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันไม่เคยมีอะไรง่ายอยู่แล้วการสานต่อจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันยิ่งยากเข้าไปใหญ่ไม่ว่าคุณจะเป็นกุนซือที่เก่งมากแค่ไหนก็ตามมักเจอแต่ความยากลำบากเสมอเมื่อต้องนำมาเปรียบเทียบกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันฉะนั้นผมจึงมองว่าเวลาของโอเล่กุนนาร์โซชายังมีไม่มากพอเขาควรจะได้รับโอกาสสร้างทีมของเขามากกว่านี้อีกหน่อย จากข่าวเซฟโอเล่นะครับเรามาต่อที่เรื่องของเจสซี่ลินการ์ดกันบ้างครับวันนี้มีรายงานจากทาง ESPN ออกมาระบุว่าเจสซี่ลินการ์ดยังคงปฏิเสธที่จะขยายสัญญาฉบับใหม่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื่องจากมองว่าเขายังไม่ได้รับโอกาสมากพอจากโอเล่กุน่าโซชาครับ เจสซี่ลินการ์ดที่กลับมาจากการยืมตัวที่เวสต์แฮมเมื่อซีซั่นก่อนพร้อมกับความมั่นใจและฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมนะครับทว่าในซีซั่นนี้ในศึกพรีเมียร์ลีกโอเลกุน่าโซชากลับมอบโอกาสให้กับลินการ์ดลงสนามไปเพียงแค่ 5 เกมเท่านั้นครับรวมทั้งสิ้น 63 นาทีแต่ทว่าเจ้าตัวกลับยิงไปถึง 2 ประตูด้วยกันและด้วยตัวสัญญาของลินการ์ดที่กำลังจะหมดกับทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าครับทางบอร์ดของแมนยูไนเต็ดเองก็กำลังพยายามจะขยายสัญญากับนักเตะแต่ที่ผ่านมาก็ยังไม่มีความคืบหน้ามากครับจนล่าสุดทาง ESPN ก็ได้ออกมาเผยว่าสัญญาฉบับใหม่ล่าสุดที่แมนยูไนเต็ดยื่นให้กับลินการ์ดน่ะโดนทางลินการ์ดปฏิเสธเรียบร้อยแล้วครับและหากว่าสถานการณ์ยังคงเป็นแบบนี้อยู่นะครับทางทัพปีศาจแดงคงจำใจต้องขายลินการ์ดออกจากทีมแน่นอนครับซึ่งค่าตัวก็น่าจะอยู่ที่ราว 10 ล้านปอนด์เดี๋ยวตอนนี้ครับมีทั้งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและก็เวสต์แฮมให้ความสนใจอยู่นั่นเองครับ เรามาที่ข่าวต่อไปกับเรื่องของชูสกุนเด้ครับวันนี้รายงานจากสื่อสเปนก็คือเอสตาดิโอเดปอร์ติโวนะครับได้ออกมาระบุว่าทัพปีศาจแดงพร้อมร่วมวงล่าชูสกุนเด้กองหลังตัวเก่งจากเซบีย่ามาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์หน้าครับแต่มีข้อแม้ก็คือในตลาดหน้าหนาวนี้ครับตัวนักเตะยังไม่โดนสโมสรไหนซื้อตัวไปร่วมทีมซักก่อนนะครับ เรามาที่ข่าวต่อไปกับเรื่องของแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาครับทีมชาติอังกฤษบุกไปถล่มสมันน้อยอย่างซานมาริโนถึง 10 ประตูต่อ 0และแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับทำประตูแรกของทีมในเกมนี้ซึ่งประตูดังกล่าวก็เป็นประตูที่ 7 ของเจ้าตัวด้วยครับกับทีมชาติอังกฤษแต่มันยังไม่จบเท่านี้ครับเพราะว่าประตูดังกล่าวนั้นทำให้แม็กไกวร์กลายเป็นกองหลังที่ทำประตูได้มากที่สุดของทีมชาติอังกฤษแซงหน้าของจอห์นเทอร์รี่ที่เคยทำเอาไว้จำนวน 6 ประตูด้วยกันครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม